เราจะออกคลิปเดียว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ทดสอบเสียงค่ะน้องแก้มนะคะ ร้องเพลงของพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสินแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ หลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน
โอ้
โอ้ย
เอาเตรียมตัวนะฉากแรกฉากแรก
พร้อมค่ะ พร้อมซ้อมค่ะ สุดยอดเสียงนะคะ เพราะมาก
เตรียมนั่งเลยจ้า
เด็กรุ่นนี้เพราะทุกคนนะคะ ทางนี้กะ เด็กรุ่นนี้กะเด็
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันผ่านเลยนะ
กรุ่นนี้
โอ้
ทุกคนมาแล้วนะคะ เริ่มแล้ว
สองเลย สองสามบ่แห้งเลย
บรรยากาศค่ะพี่น้อง ฉากแรก
ดีค่ะเดี๋ยวกล้องให้กล้อง มันเป็นลูกแม่ด้วยล่ะ
การเขาจะได้แซมเนี่ยก็ไม่ต้องข้ามเจ็ด
ยังว่าน่ะล่ะ
สาม
บุญวาสนา
มึงแกล้งฉันข้อมึงแผล
เจ้ากระแซม แซมยัง
ล่าสุดแม่ลูกอยากได้น้องก้องเป็นลูก
จะได้บอกกล้องเป็นลูกบอกกล้องเอ้ยบอกกล้องเอ้ยเป็นลูกแม่ลูกมึงก็ล่ำมวน
เออสลับไปสลับ
เป็นลูกเคยอะไรบ้างเนี่ย
เออมาแม่ เออ นั่น นั่น มันสืบมาแล้วแม่ มันสืบมาแล้ว
เตรียมตัว
มันรู้ว่าจะมีลูกสาว
โอ้ยก่อนมีลูกสาวอยู่กับเบิ้งก่อนมึงเบิ่งตัวมึงกับตัวมันก่อน
เออ เออ
ไอ้มันอ่ะผู้เดียวเดี๋ยวกูจะพาไปเบิ้ง
เอาแม่คอยกับลูกสาวเจ้าตัว
เอา
เอา
นี่ดิเคย ผมเป็นลูกแม่ เคย
ผมเป็นลูกแม่ดีกว่า
อุ้ย
เอาเปลี่ยนใจแล้วบ่
มึงก็เปลี่ยนไป
วันนั้นเขาไม่เอาเธออ่ะ
มึงเปลี่ยนใจไว้ได้ปะ
วันนั้น
เตรียมแล้วค่ะพี่น้องคะเตรียมแล้ว
เอานั่งเอานั่ง
คันล่ำแล้วก็คือสต็อปด้วยค่ะพี่น้องคลิปนี้ กำลังเตรียมตัวค่ะ มีแต่คนเสียงดีๆ
เพราะว่ามันสิได้สวมเข้ากับตอนที่ให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่มากเราบอกว่า
เล่
เปลี่ยนใจอ่ะ
เจ้าเปลี่ยนใจติ
จบงาน
ทักหา
ทักหามันแน่
เจ้าทักหาขั้นข่อยทักมันบ่ขึ้น
ชาเขียวพอการแมวชาเขียวเย็น เปลี่ยนใจ เอาดีๆนะให้แบบว่าฉากเดียวผ่านเลยเทคเดียวผ่านเลย
ทัก ชาเขียวพ่อกันหน่อย
เวลาเราไม่มาเราก็จำคำพูดของอันนี้เรานะเราต้องพูดช่วยกันเอา บอกใครบอกตัวเอง
น้ำมือจะอยู่อ่อแตกเรา
แตกแล้วอ่อน
ลูกสาว
แต่เราไม่คนต่ำ
พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง
พอแตกเราเป็นว่าสาวแตก พอวัดมาดิ
นี่ห้าปาร์ตี้ค่ะหัวหน้าวัดก็มาแล้วนะคะ ขับรถจังไหนยูโดม
เอาแคนมาลูก
เหตุตามประสงค์ของที่ว่าจะพากันแล้วกันเนาะ ลำลองลำลา
แล้วคือสิมาล่ำล่าเร็วแท้
ครับพ่อ อยู่ในรถ ตังไปไหม
เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง
แตงโมเด้อแตงโมตาต่อตาปอกต่อปอก
รับแม่นี่อะไร ไม่อยากเป็นตลก
เอาไปเล่นตลกกันเด้อ
ว่าหนาแล้วบอกไหนหนาแล้วรอหมด
เริ่มซ้อมรำค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นกระเทยน้ำมูลอยู่ที่พ่อแม่
ภาค
ว่าพยา
ภาคเป็น
โอ้ผ่ากำลังไปโลดคนผ่ากำลังมาอยู่
ส่งไปแล้วเหรอเอาคน พี่น้องเอ๋ย รายการเพลงจบสิ้นหันมาใส่ทางล้ำนำนิทานมาเสริมต่อเติมให้มันแจ้งการแสดงในคืนนี้นิทานดีเอามาเล่าในศาสตร์หนึ่งของพระพุทธเจ้าลงมาใส่บาปกรรม จุติมาสู่กรรมโลกตามเมืองมนุษย์มาเป็นคนโตสังกาดำปีสาวหน่อยลำเพลินโชว์เอามาสิเป็นคดี
พี่เล่มาแล้ว
เปิดฟองกาดำเด้อพี่น้องเป็นเรื่องเสือนิทาน
มาแล้ว
สาวหน่อยลำเพลินโชว์
มาก่อน
เสนอนิทานการ
บ่ได้กินบ่ได้กินแล้วซ่าเขียวคุณพ่อ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่อง
ขับรถเป็นบองกัน
กำกาดำขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเรา
ก็สิแพงแท้
ในช่วงนี้
ค่าขับรถโอ้ ระวังเราแกค่าแอร์เด้อ
ต้องหันไปเอาน้ำให้มันกินนิดตนมันแหม
เออเท่าไหร่ เท่าไหร่
แลบแลบแลบ
เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่นะ
100เลย
100
หลักคือมีกรรมทำไมพยา
สรุปว่าสรุปน้ำเขาติดลบสรุปติดลบ50 บาท งงงงมาก
ของเมืองอยู่เป็นประจำที่
เริ่มแล้วค่ะเริ่มซ้อมรำค่ะพี่น้อง
ที่เขาปันกา มาเอาอัน ผู้เป็นแม่มาสั่ง หาแต่ทางใดทำให้หนีบ้านห่างวัง กาดำเอ้ยในใจพ่อนี่ตั้ง
วันนี้ซ้อมประมาณ
น้อ นี่ตั้งอยากยังเบิ่งอยู่เด้อคำ
ฮอดประมาณ5 โมงแลงค่ะพี่น้องคะถึงประมาณ5 โมงเย็น
จริงๆแหละถ่ายคลิปเขาไม่อยากเบิ่งหนาคนถ่ายเลย
แน
เอาสิให้เบิ่งเพิ่นจั่งใดเนาะ
มผิวปานกาดำพอผสม
ก็มาถ่ายตัวเนอกกระตื่นแต่เช้าตัว
เบา
เอาก็ตื่นแต่เช้า
พอ ผสม
พี่น้องถ่ายหน้าเจ้าของอ้ายจะเบิ่งแล้วเฮ็ดจะบายข่อย จะไปบายข่อย
ได้ลูกน้ำเทพไทยขอลูกน้ำเทพไทยผู้เป็นใหญ่ประท่านมา
พี่น้องคะต้องเข้าข้างหนูด้วยค่ะหนูตื่นเช้าอยู่ค่ะแต่ว่าหนูแต่งตัวแล้วช้าค่ะพี่น้อง
โอ้โหดำปันกา เกิดมามีปมด้อยเฮ็ดให้แม่ลาหน่อย บ่พอใจสั่งลูกเอา
แต่ว่ายังจ่มให้เลาได้ยินค่ะเลาสิด่าหนูค่ะพี่น้อง
หาแต่ทางไรเท้าหนีบ้านห่างวัน
แล้ว มื้ออื่นหนูสิตื่นแต่ตี 5พี่น้องแต่เบิ่งเด้อค่ะ
หนีบ้านห่างวัน
หนูสิบ่อาบน้ำหนูสิออกมาเลยหนูเว้าอีหลีเดะนี่ค่ะพี่น้อง
เท่าลาหน่อย เท่าลาหน่อย
จะมาหาเว้าแบบนี้นะ
เอาของเลย
อีหลีหนูสิบ่อาบน้ำเลยตี
ตื่นแต่จักโมงก่อน
5
เท่าลาน้อย
ไปบอกเพิ่นก็ได้
เจ้าบ่รู้ตัวลูกจักหน่อยบ่ลูกเท่าเจ้าคือสิอยากไล่ลูกไล่เต้าหนีจากบ้าน
อีหลีค่ะอีหลีข้อยเสียใจ
เอาเธอสิย้านอิ
จากเรือน
มื้อนี้ข้อยแพ้เลาข้อยสิมื้ออื่นข้อยสิตื่นตี 5 อย่าไปบอกเลาจั่งซั้นเขาเลาก็รู้ตั่วให้เลาเห็นคลิปข้อยก่อน
หยัง ในเมื่อเธอ เว้าความจริงแล้ว บ่เออเอามื้อใด
มื้ออื่น
บ่
อือ
มันเปิดวงตัวเปิดวงก็ได้ตื่นตี
ตี 5
5อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเต้ยลาเนาะ
ฝึกตื่นตี 5พี่น้องเบิ่งค่ะหนูสิมาดู๋ตั้งแต่ตี 5ค่ะ หนูสิชนะเลามื้ออื่นท่าเบิ่งเด้อค่ะ
ประชาชีว่ากำ
พี่ว่าดีสิไปบอกเลา
เอามันไปบ่ได้เป็นไหม
พี่น้องเป็นพยานค่ะ พี่น้องว่าตื่นตี 6 โมงให้มันได้กัน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ